สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างนะครับ แล้ววันนี้จะพามาแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวไปญี่ปุ่นครึ่งเดือนเลยนะทุกคน เราจะไปทั้งหมด 2 อาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ แบบนับแบบพอดีเป๊ะๆเลย เอาให้มันพอดีกับวีซ่าที่เขาให้เราเข้าฟรีเลยนะ ก็คือ 15 วันนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกทุกคนแบบว่าชวนทุกคนมาจัดกระเป๋าด้วยกัน แล้วก็จะบอกวิธีการเตรียมตัวแบบเรานะคือคนอื่นเขาจะเตรียมยังไงไม่รู้แต่เราไปญี่ปุ่นครึ่งเดือนเราก็จะเตรียมตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกตั้งแต่แบบเราทำเอกสารอะไรไปบ้าง เราจองตั๋วอะไรนะครับ แล้วก็แพ็คกระเป๋ายังไงต้องเตรียมอะไรนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราอะทำใบขับขี่สากลไปด้วยนะครับ เพราะว่าทริปนี้เราจะมีการเช่ารถขับด้วยนะครับ เป็น road trip นะ โอเคทุกคนอย่ารอช้าเลยไปดูกันว่าเราเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ กับการไปญี่ปุ่นครึ่งเดือน ก่อนอื่นเลยก็คือทุกคนต้องมีพาสปอร์ตใช่ไหมถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศทุกคนต้องทำพาสปอร์ตนะก็พาสปอร์ตต้องเหลืออายุมากกว่า 6 เดือนนะครับก็คือถ้าใครที่เหลือน้อยกว่า 6 เดือน เราก็ไม่แนะนำนะให้ใช้อันนั้นให้ไปทำใหม่ดีกว่านะครับก็คือ1พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ถ้าจะไปขับรถที่ต่างประเทศด้วย เราสามารถเช็คได้นะว่าแบบประเทศไหนที่เราสามารถทำใบขับขี่สากลจากเมืองไทยแล้วไปขับที่ประเทศนั้นได้นะครับ อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำได้นะครับเนี่ยไปแล้วก็เราจองผ่านแอปของกรมขนส่งเลย DLT Smart Q DLT Smart Q เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไปลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ แล้วก็ไปจองวันที่เราจะเข้าไปนัดหมายทำใบขับขี่สากลนะครับทำออกมาก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นี่อย่างนี้นะ ข้างในก็จะมีรายละเอียด ข้อมูลของการทำเขาก็จะบอกในแอปเลยนะครับ เวลาเราจดจองคิวเขาก็จะมีให้เราแคปหน้าจอไว้นะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างก็อย่างที่แน่ๆเลยก็ต้องมีเอาพาสปอร์ตไปกับรูปถ่ายขนาด 2 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะไปทำ ใบขับขี่สากลนะครับแล้วต่อมานะก็คือการเข้าเมืองการเข้าประเทศของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เราก็ศึกษามานิดหน่อยแล้วแหละ ก็คือเมื่อก่อนอะเวลาเราไปญี่ปุ่นมันฟรีวีซ่าใช่ไหมเราก็ต้องไปกรอกเวลาเครื่องกำลังจะ landing อย่างเงี้ยก่อนเครื่อง land พวกแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเอาการ์ด arrival card นะการ์ดคนเข้าประเทศนะครับตรวจคนเข้าเมือง เอามาให้เราตามที่นั่งใช่ไหมให้เรากรอกแล้วเอาไปยื่นให้พร้อมพาสปอร์ตที่ตมใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันมีเพิ่งรู้ว่ามันมี Visit Japan เพราะว่าหลังจากตั้งแต่มีโควิดเราก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นเลย 3 ปีแล้วแล้วก็เพิ่งจะมีทริปเนี่ยที่มีโอกาสได้กลับไปญี่ปุ่นนะเราก็เพิ่งรู้ว่ามันมีให้กรอกข้อมูลออนไลน์ได้นะครับเขาจะให้เป็น QR code มา เดี๋ยวเราจะลองทำแบบกรอกออนไลน์ดู ซึ่งณวันนี้เรายังไม่ทำนะแล้วเราบินพรุ่งนี้ตอนกลางคืนทุกคน กระเป๋าก็ ยังไม่ได้จัดนะครับ เรามีพาสปอร์ตแล้ว เรามีใบขับขี่สากลแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปกรอกใบ arrival card แบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการเลือกเครื่องบินนะ การเลือกซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้ นั่นก็คือรอบนี้เราบินไปด้วยการบินไทยนะครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนนะทุกคนว่าในคลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์ใด ๆ เลยนะในทริปนี้ไม่ใช่ในคลิปนี้ เราไม่ได้สปอนเซอร์ใด ๆ เลยนะครับ นอกจากสปอนเซอร์จากเพื่อนผู้ใจดีของฉันจ้ะที่เขาทำการจองตั๋วเครื่องบินให้เราแล้วนะครับ เราก็จะบินด้วยการบินไทยนะสายการบินไทย ซึ่งเราจะไปลงที่ฟุกุโอกะแล้วก็กลับที่ฟุกุโอกะนะครับ แต่งงไหมเราบินไปฟุกุโอกะแล้วก็ต่อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าวันที่เราจะไปสายการบินไทยที่จะไปโตเกียวมันเต็มทุกคน เราก็เลยจองไปลงที่ฟุกุโอกะแล้วก็เดี๋ยวต่อเครื่อง domestic ภายในประเทศไปลงที่โตเกียวทันทีเลยนะครับ ก็คือต่อเนื่องกันเลยในวันเดียวกัน แล้วก็เที่ยวโตเกียวอยู่ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ค่อยๆขับรถ road trip ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มากลับที่ฟุกุโอกะนะนี่ก็คือแผนคร่าวๆของการเที่ยวของเรานะครับ สถานที่ที่เราจะไปเข้าที่สามารถจองออนไลน์ก่อนได้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนอนที่โตเกียวเราก็จะนอนอยู่แถวย่านชินจูกุนะ ก็เราเห็นว่ามันเป็นแบบย่านที่อยู่กลางเมือง มีครบทุกอย่าง แล้วก็เดินทางสะดวกนะครับ มีสถานีรถไฟใหญ่นะครับ ที่แบบเป็นสถานีรถไฟที่สามารถ connect ไปหลาย ๆ สายได้ภายในโตเกียวนะ แล้วก็ถือว่า นอนย่านนี้ดีกว่านะ ส่วนตั๋วเข้าเอาที่หลักๆ เลยที่เราซื้อไว้แล้วเลยเนี่ยก็คือตั๋วเข้าดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วเข้า Universal ที่โอซาก้าไว้แล้วนะครับทุกคน ก็คือซื้อล่วงหน้าไว้มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบไปต่อคิวหรืออะไรณวันที่เราจะไปเที่ยวนะ แล้วก็สามารถแบบเปิดสแกน QR code เปิดแอป Universal เปิดแอป Disney แล้วก็สแกน QR code ใช้บัตรเข้าไปเลย ไม่ต้องไปต่อแถวรอซื้อตั๋วข้างหน้านะครับมันประหยัดเวลาเป็นการ save เวลาเพื่อที่จะวิ่งเข้าไปให้ถึงเครื่องเล่นที่เราอยากเล่นอันแรกก่อนเลย อย่างเช่นที่ Universal อ่ะคือวันที่เราไปบัตร Express มันหมดทุกคนตอนแรกเราตั้งใจจะซื้อบัตร Express Pass ใช่ปะที่แบบเราไม่ต้องต่อคิวนานเพื่อที่จะเล่นเครื่องเล่น แต่วันที่เราจะไปเราจองไม่ได้เลยเว้ย เพราะว่ามันหมดมันเต็มแล้วเราก็ได้แต่ตั๋วธรรมดาเนาะเรากับเพื่อนเราในทริปอะก็คือทุกคนอะอยากจะไปแฮร์รี่พอตเตอร์เป็น main หลักเลยก็คืออยากไปโซนแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะทุกคน love มาก plan ที่เราจะทำก็คือ เดี๋ยวเราไปถึงตั้งแต่เช้าตั้งแต่ gate ยังไม่เปิดแล้วพอเปิดปุ๊บเราก็ 1 2 3 วิ่งวิ่งไปที่โซน Harry Potter Wizard World นะครับที่ Universal Studio เนาะ แล้วต่อไปนะครับก่อนจะบินทุกคนทุกครั้งที่เราจะไปเที่ยวไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะเราก็จะซื้อประกันการเดินทางไปทุกครั้งนะอย่างหลายๆทริปอะที่เราไปอย่างเช่นที่ไปเสียมเรียบทุกคนได้ดูหรือยังกลับไปย้อนดูได้นะไปเสียมเรียบไปสิงคโปร์อย่างเงี้ยเราก็จะซื้อประกันการเดินทางไปด้วยนะครับแต่ถ้าแบบไปแบบ3วัน4วันอย่างเงี้ยเราก็จะซื้อแบบแพ็กเกจแบบbeginner ไว้อะครับแพ็กเกจเริ่มต้นเพราะว่ามันไปแป๊บเดียวเองก็ไม่น่าจะเกิดอะไรมากมายเพราะเราก็เป็นคนระวังตัวอยู่แล้วมั้งนั่นแหละแต่ทริปนี้นะเราไปญี่ปุ่นครึ่งเดือนทุกคน เราก็เลยเสาะแสวงหาประกันการเดินทางในการไปญี่ปุ่นที่แบบคุ้มราคาแล้วก็คุ้มค่าและดูว่ามีเบี้ยประกันคุ้มแล้วก็สามารถ protect เราได้ครอบคลุมนะคะแล้วเราก็เลือกซื้อกับบริษัทประกันของญี่ปุ่นเลยชื่อว่าซัมโปนะครับซัมโปประกันภัยนะการเดินทางนั่นแหละเราซื้อไปแล้วเขามีหลายแพ็กเกจมากเราไม่ได้ซื้อแพ็กเกจตัวแพงสุดแต่เราจะซื้อตัวรองลงมาเป็นตัว B+ เป็นแพ็กเกจ B+ นะก็คือจะได้ทุกอย่างคล้ายๆกับตัวแพ็กเกจแพงสุดแหละแต่ตัวแพงสุดเขาก็จะได้แบบถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรจริงๆซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเนาะก็จะได้ผลตอบแทนได้มากกว่าแผนที่เราซื้อเนาะแต่มันก็มากกว่ากันไม่เท่าไหร่ซึ่งที่เราเลือกอันเนี้ยเพราะว่าเขาว่ามีบริการที่เขาเขียนไว้ก็คือมีล่ามให้บริการ24ชั่วโมงนะครับเราเลยเลือกอันนี้เผื่อแบบฉุกเฉินจริงๆว่าแบบเราต้องเข้าโรงพยาบาลเราป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมีล่ามที่จะคุยกับโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นได้นะครับเราก็เลยเลือกเป็นประกันภัยการเดินทางจากซัมโปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราจองไว้คร่าวๆเนาะแต่เราไม่รู้เราต้องปิดตรงไหนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนมันคือประกันอันนี้เว้ยซัมโป Travel Joy ซึ่งพอเราสมัครปุ๊บเขาส่งอีเมลมา เขาให้แบบพวกคูปองที่เป็น tax free แล้วก็ plus กับอย่างร้าน Big Camera อย่างเงี้ยเราเอาไปใช้ได้ทุกคนนี่ นะนั่นแหละนี่คือประกันการเดินทางที่เราเลือกนะคือเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครไปท่องเที่ยวอะสมัยเนี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนพยายามทำไว้ก็ได้ไม่ต้องทำแบบแพงมากก็ได้ทำแบบพวกตัวเริ่มต้นก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้สามารถรู้หรอกว่าเราจะไปเที่ยวแล้วเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะมันเป็นการป้องกันไว้ก่อนเหมือนแบบที่คนโบราณเขาชอบพูดว่าแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายใช่ไหม แล้วนั่นก็คือคร่าวๆนะครับพวกที่แบบเราเตรียมตัวแบบออนไลน์พวกเอกสารอะไรที่เราแบบเตรียมไว้เพื่อที่จะไป ญี่ปุ่นนะครับต่อมาก็จะเป็นแบบ physical แล้วเป็นการแพ็คของซึ่งกระเป๋าเราใบนี้ไซส์ใหญ่สุดที่เรามีละเนี่ยใหญ่มากเดี๋ยวไปยืนข้างๆให้ดูเนี่ยดูดิมันก็เกือบเท่าเอวเราเลยอะไซส์เนี้ยของ American Tourist นะโอเค แล้วก็เอากระเป๋าไปอีกใบก็คือกระเป๋าเป้นะครับ เอาเป็น carry on ขึ้นเครื่อง เพราะว่าในนี้มันต้องใส่พวก power bank ใส่กล้องใส่อะไรใส่แล็ปท็อปของเรานะ MacBook เพราะว่าเขาไม่ให้โหลดเข้าไปใต้เครื่องนะทุกคนรู้ ใครขึ้นเครื่องบินห้ามโหลดนะจ๊ะ พวกอะไรที่แบบเป็นแบตเตอรี่ power bank หรืออะไรอย่างนี้นะ ให้พกติดตัวเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปที่ของอย่างแรกเลยที่เราจะแพ็คลงกระเป๋านะจ๊ะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดกระเป๋าแล้ว เราจะบอกว่ากระเป๋าเนี้ย ตอนที่เราเอามาเราลืมเลขล็อกรหัสเว้ย แล้วก็คือเราต้องนั่งไล่ตั้งแต่ 000 แล้วเราตั้งใจจะไล่ไปถึง 999 มันเป็นรหัส 3 ตัวใช่ป่ะ แต่เราก็ได้รหัสแล้วนะ เรานั่งไล่เราแบบไม่รู้จะเปิดมันยังไงเราลืมรหัส นี่ก็คือพื้นที่ของกระเป๋าด้านในนะครับ ก็ช่องใส่ของช่องใส่เสื้อนู่นนี่นั่น ใส่ของใบใหญ่ ซึ่งขาไปอ่ะ เราบินเราน่าจะเอาของไปไม่เยอะหรอก เราได้จากการบินไทย 30 กิโลนะ เราสามารถพกของไปได้ 30 กิโล แล้วก็domestic ที่เราจะต่อจากฟุกุโอกะไปโตเกียวก็อีก 20 โลเนาะ แต่เราว่าไม่ถึง 20 โลหรอกขาไปอ่ะ แต่ขากลับอ่ะเกินแน่ๆ แต่ก็ห้ามเกิน 30 นะขากลับเพราะเรากลับการบินไทยใช่ไหม ห้ามเกิน 30 แล้วนี่อะไร นี่คือตัวอะไรอุ้ยไม่ช่วยหรอคูดอ่ะไปญี่ปุ่นด้วยกันลงไปเลย ปิดเลย ไป แปะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่เราใส่ถุงไว้แล้ว เราจะบอกว่าอันเนี้ยดีมากเลยนะ ถ้าใครจะเดินทางแล้วก็แบบไปหลายวันแบบเราเราต้องมีเสื้อผ้าไปเยอะแบบเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราให้ดูนะ ก็คือช่วงเนี้ยที่เราจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมมันเป็นหน้าหนาวใช่ไหมทุกคน แล้วตอนเนี้ยเราเช็คอยู่อะก็คือโตเกียว ตอนกลางคืนก็เลขตัวเดียวไปถึง0องศาทุกคน เมื่อวานเพื่อนเราอยู่โตเกียวถ่ายรูปมาก็คือหิมะตกทุกคน และนี่ก็คือเราต้องเตรียมพวกเสื้อแจ็คเก็ตอย่างนี้ไป อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไปนะจ๊ะดาราในช่องเรา เขาเอาเสื้อจากร้านเขามาให้เราใส่ไปฟรีทุกคน เป็นเสื้อ bomber jacket กันหนาวดูมันสวยมากเห็นไหม เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ญี่ปุ่นอีกทีนะ แต่นั่นแหละนี่คือมันตัวใหญ่มากใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ไปเจออันนี้มาใน TikTok เราก็เลยสั่งซื้อมาจาก Lazada คือเราไปเห็นคนเขารีวิวใช้ใน TikTok เราก็เลยไปสั่งซื้อมาจาก Lazada นั่นก็คือถุงสุญญากาศเวลาเราแพ็คของนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ มันดีมาก มันทำให้ชีวิตดีมากกับการแพ็คของ คือเห็นแบบเนี่ยเห็นไหมเราพับแล้วอะ อีตัวเนี้ยมันหนาขนาดเนี้ยทุกคน ถ้าเราใส่ไปในกระเป๋าเลยใช่ไหมมันจะกินพื้นที่มาก แต่ไม่เป็นไร เราซื้ออีถุงนี้มา เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนดู ใส่มันเข้าไปก่อนในถุง เนี่ย ถ้าเราไม่เอาถุงนี้มาใช้นะคิดดูดิขนาดใส่ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันยังใส่ยากเลยอะแล้วคิดดูถ้ามันต้องพกไปกระเป๋าแล้วเรามีแบบนี้2ตัวทุกคนมีตัวหนึ่ง แพ็คไปแล้วแต่นี้เราจะมาทำให้ทุกคนดูไงเราก็เลยเอาออกมาก่อนนี่ เข้าไปสิเข้าไปสิครับดูดิมันหนามากมันพองทุกคนเพราะว่ามันเป็นขนเป็ดใช่ปะ ขนเป็ดแต่ไม่ใช่ขนเป็ดแท้นะมันขนเป็ดสังเคราะห์นี่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ใส่เป็นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมีเสื้อด้านในเยอะหน่อยเพราะว่าอากาศมันหนาวใช่ไหมแล้วก็มีเสื้อที่ดู formal หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแวะไปเยี่ยมชมงาน exhibition ที่จะต้องดู look formal หน่อยด้วยเราก็เลยเอาเสื้อแจ็คเก็ตแบบ formal ไปด้วยตัวหนึ่งคืออันนี้มันดีมากถุงมันดูแบบหนามันเหนียวมันใส่ได้เยอะนี่ขนาดใส่ไป2ตัวยังเหลือที่เลยนะจริงๆใส่ไป3ตัวมีแจ็คเก็ตยักษ์ตัวหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คให้ดูว่ามันแพ็คยังไงนะ นี่เราก็รีดมันนะทุกคนดู รีดมันอย่างนี้ มันจะมีที่รีดมาแล้วก็บีบมันแล้วก็รีด แล้วก็รีดมัน แล้วก็รีดอีกทีหนึ่งรีดเพื่อ ไม่ให้มันมีรอยรั่ว อย่างนี้ เห็นไหมเสร็จแล้วมันก็จะพองๆอย่างนี้ใช่ป่ะทุกคนมันมีอากาศข้างในแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาอุปกรณ์มาเห็นอีรูนี่ไหม ก็คือมาดูดไล่อากาศมันออกนั่นเองเดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์ก่อนมาแล้วจ้าแล้วนี่ก็คืออุปกรณ์เหมือนที่ปั๊มลมยางรถน่ะหรือว่าที่สูบพวกลูกบอลน่ะ แต่อันนี้คือเขาเอามาไว้ดูดอากาศนะเนี่ยแล้วมันก็ที่ถุงมันก็จะมีหัวจุกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาไอ้อุปกรณ์เนี้ยปักลงไปแล้วเราก็ปั๊ม เหมือนเราเติมลมอ่ะแต่อันนี้คือปั๊มเพื่อดูดลมออกคือจริงๆอ่ะมันจะมีแบบที่เป็นไฟฟ้าด้วยทุกคนเราทำเองได้เรามีแรงพอเนี่ยมันเป็นเซตอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย เป็นเซตอย่างนี้เรามีหลายอันมากเลย เนี่ยมันมีหลายอันมาก นี่คือ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าแบบตะเกียบที่มันพองๆอ่ะ มันจะแบนได้ขนาดไหน เห็นไหมทุกคนมันแบนมากอะเมื่อกี้ที่มันพองๆอ่ะเห็นไหมพี่ครูเนี่ยให้ดูใกล้ๆเห็นไหมก็คือเมื่อกี้ที่มันพองๆหนาๆอย่างเงี้ยมันเหลือแค่นี้เองแล้วมันก็เป็นการ save พื้นที่ในกระเป๋าด้วยซึ่งเราทำไว้แล้วกับแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งทำไว้หลายวันละ นี่เห็นไหมสองอันมันยังแบนขนาดนี้เลย save กระเป๋ามากๆนะจะบอกเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ทำต่อกับตัวอื่นๆด้วยนะคะพวกเสื้อข้างในพวก long john ใช่เราซื้อ long john มาเยอะด้วยพอเราไปครึ่งเดือนใช่ไหมทุกคนพอเราไปครึ่งเดือนน่ะเราก็ต้องพก long john ไปเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ซักผ้าหรอกเรามีกางเกงที่แบบเป็น Heattech long john ประมาณ7ตัวก็ใส่ตัว2วันเนาะ เนี่ยเราแผนไว้แล้วแล้วก็เสื้อที่เป็นลองจอนประมาณ 3-4 ตัว เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่น่าจะใส่ทุกวัน บางวันแล้วอาจใส่เสื้อยืดธรรมดาแล้วใส่เป็น layer ข้างนอกเอาเนาะก็ประมาณนี้นะครับ การแพ็คกระเป๋าของเรา ก็เดี๋ยวเราก็ไปทำกับอันอื่นๆ ต่อก็มีอันนี้ที่เราเน้นๆนะก็คือทำกับแจ็คเก็ตใหญ่ๆนะ2ตัวเนี้ยนั่นแหละนี่ก็คือทั้งหมดของการจัดกระเป๋าเสื้อผ้าเรานะแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นต่อดีกว่าทุกคนของยิบของย่อยของเล็กของน้อย อย่างนี้นะเราซึ่งเวลาเราไปเดินทางด้วยความที่กระเป๋า เดินทางมันจะใบใหญ่หรือว่าถ้าไปแค่3วันเราก็อาจจะเป็นกระเป๋าถืออย่างนี้แต่มันก็ใบใหญ่อยู่ดีมันไม่มี section เราก็จะชอบมีไอ้พวกถุงกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยใส่ของแยกประเภทไปนะครับก็มีทั้งแถมมาได้แบบได้ฟรีหรือว่าซื้อจากอีเกียอะไรอย่างงี้นะนั่นแหละดูได้จากสภาพมันดำมากแล้วใช้เดินทางตลอดงานเนี้ยเราไปเป็นหน้าหนาวใช่ไหมแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้คุ้นชินคนไทยก็จะไม่ได้คุ้นชินกับอากาศหนาวจัดเราก็เตรียมยาไปญี่ปุ่นเต็มเลยเราไปซื้อมาก็จะมี เนี่ยพารามีอีก มีแก้ไข้แก้ปวดหัวแก้ปวด มี Air X เพราะว่าต้องเกิดแก๊สแน่ๆไปญี่ปุ่นกินเยอะแน่ๆมี Air X นะแล้วก็เรื่องกินที่ญี่ปุ่นทุกคนรู้ใช่ไหมว่ายังไงก็ต้องกินเยอะฉันซื้ออีนี่มาฉันเจอใน TikTok อีกแล้วเธออันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นไฟเบอร์ช่วยให้ขับถ่ายคล่องฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเจอเขารีวิวอะว่าไปญี่ปุ่นควรพกไปนะคะไม่ปวดบิดนะคะก็เลยโอเคซื้อมา1กล่องเดี๋ยวไปลองดูกันที่นู่นว่าจะ work จริงไหมเพราะว่าปกติใครเป็นบ้างใครเป็นเหมือนเราไหมเวลาไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดหรือแค่เดินทางอ่ะไปนอนที่อื่นอ่ะมันจะรู้สึกแปลกที่แล้วมันจะเหมือนแบบท้องผูกอ่ะถ่ายแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นใครเป็นไหมนั่นแหละแล้วก็มีคาร์บอนผงถ่านเอาไว้เผื่อท้องเสียอย่างนี้นะเป็นคาร์บอน
แล้วก็มีนี่ฟ้าทลายโจรเอาฟ้าทลายโจรไปด้วยทุกคนเผื่อไว้ก่อนเผื่อไปเผื่อเป็นไข้เป็นอะไรจะได้มี แล้วก็ต่อไปก็โอเคยาอมไมเซปติกอันนี้ชอบส่วนตัว เวลาเจ็บคออะไรมันหายเร็ว เวลาไอระคายคออมไมเซปติกมันหายเร็วสำหรับส่วนตัวเรานะ แล้วก็สเปรย์พ่นคอพอพลิสอันนี้พกไปด้วย
พวกแบรนด์ที่ผ่านๆมาใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็สปอนต่อได้นะจ๊ะยังมีอีกหลายทริปนะจ๊ะก็คือมีเรื่อยๆเลยจ้ะก็สปอนต่อได้นะครับพอโพลิสอย่างนี้ ไมเซปติกอย่างนี้ไวอันโอสถอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเข้าได้แอร์เอ็กก็ได้ยาทั้งหมดเราก็จะเอามาใส่ถุงยาเราไว้แล้วก็จะมีถุงหนึ่งที่แบบจะเป็นยาเวลาไปท่องเที่ยวใส่เข้าไปในถุงนี้รวมทั้งหมดเพื่อให้มันอยู่ในถุงเดียวกัน อ๋อแล้วก็ลืมมียาแก้แพ้ด้วย แพ้แก้แบบแก้แพ้เวลาถ้าคันมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแพ้เป็นลมพิษอะไรอย่างเงี้ยกิน ยาแก้แพ้เราชอบเป็น นั่นแหละติดไปด้วยอันนี้ก็คือถุงยาที่จะพกใส่กระเป๋าไปด้วยนะจ๊ะแต่ก็จะเป็นถุงใส่ของแบบพวกแบบครีมเคิร์มไปใช้ที่นู่นน้ำหอมแบบ traveling size อย่าง Jo Malone เราเอา Jo Malone ไปรอบนี้
อันนี้ของแถมที่ไปพักที่โรงแรมมา Bvlgari เป็นโลชั่นน้ำหอม Bvlgari
แล้วก็
มีครีมอาบน้ำ Bvlgari นะอันนี้ของแถมจากที่ไปพักโรงแรมที่ไหนวะเคปดารามั้ง
ที่แต้มสิวห้ามลืมอันนี้เอาไว้ทาหน้าแล้วก็ที่แต้มสิวอีกแล้วก็เดี๋ยวไปหยิบไอ้ที่ใช้ประจำที่เหลือมาใส่ในถุงนี้เป็นถุงของใช้ประทินผิวพวกเดี๋ยวก็มีแปรงสีฟันแล้วก็สเปรย์ฉีดเต่าแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์หน้าเพราะว่าไปญี่ปุ่นมันหนาวรอบนี้ต้องมอยเจอร์หน้าดีๆแล้วก็ครีมทาตัวซื้อครีมทาตัวไปยี่ห้อหนึ่งไม่รู้จะมาส่งทันหรือเปล่าเราไปพรุ่งนี้ดึกเราให้เวลาถึงพรุ่งนี้4 โมงเย็นและเราออกจากบ้าน2 ทุ่มเราให้ถึงพรุ่งนี้ 4-5 โมงเย็น ว่าครีมเราจะมาส่งทันหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราอะอยากเอาไปลองใช้ที่ญี่ปุ่นอียี่ห้อเนี้ยมันดังมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูที่ญี่ปุ่นนะว่าอีครีมที่เราตั้งใจซื้อไปใช้ที่ญี่ปุ่นอันเนี้ยมันจะใช้ได้ไหมกับในหน้าหนาวเราเห็นคนรีวิวกันเต็ม TikTok เลยแล้วมันน่าใช้มากแกแต่มันยังไม่มาส่งไง ฉันให้โอกาสเขาบอกว่าในกรุงเทพวัน 1-2 วันฉันสั่งไป แล้วเมื่อวานจริงๆก็ควรได้พรุ่งนี้แหละเนาะถ้าตาม 1-2 วันนะฉันสั่งเมื่อวาน แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะมาส่งแหละฉันคิดว่าน่าจะมาก่อน4 โมงเย็นเนาะฉันออกจากบ้านประมาณ2 ทุ่มแต่ฉันจะปิดกระเป๋าตั้งแต่4 โมงเย็นไงเพราะว่าเดี๋ยวหลัง4 โมงเย็นมีนัดกินข้าวก่อนไปเที่ยวอย่างเงี้โอเคและนี่ก็คือการใส่ของกระจุกกระจิกแยกเป็น section แยกเป็นถุงๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้หยิบใช้งานได้สะดวกนะว่าแบบถุงนี้ใครป่วยเป็นยาปวดหัวใช่ไหมหยิบถุงนี้มาเปิดเป็นยาแก้ปวดหัวอะไรเงี้ยแพ้ยาแก้แพ้ หรือว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะแล้วก็ถือถุงนี้เข้าห้องน้ำไปเลยนะโอเคประมาณนี้ กับการแยกเป็น section นะจ๊ะอ้าวทุกคนแล้วนี่เป็น trick อีกอย่างหนึ่งเวลาไปเที่ยวต่างประเทศแบบประเทศที่น้ำมันแพงๆอ่ะเราชอบพกขวดไปด้วยทุกคนพวกขวดแบบเก็บความเย็นเก็บความร้อนอย่างเงี้ย ขวดที่เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นู่นน่ะเขาจะมีจุดให้เติมน้ำฟรีอย่างเช่นในโรงแรมหรือว่าตามห้างหรือว่าตามร้านอาหารเงี้ยแล้วเติมน้ำฟรีเติมไว้เพราะว่าที่นู่นน่ะน้ำเปล่าขวดหนึ่งอ่ะมันประมาณแบบอย่างที่เคยเจอถูกๆก็20 บาท25 บาทน้ำเปล่าธรรมดานี่ยังไม่ใช่น้ำแร่ด้วยนะแล้วถ้าอยากกินน้ำแร่อีกเท่าไหร่อ่ะ50 100ใช่ไหมเราก็เลยมีทริคของการเดินทางที่เราแบบพูดเสมอก็คือพกขวดน้ำไปกินด้วยจ้า อย่างทริปเนี้ยเราไปญี่ปุ่นเราก็จริงๆเรามีหลายขวดแต่ทริปนี้เราไปญี่ปุ่นใช่ไหมไปในหน้าหนาวเราก็เลยพกขวดสแตนเลสไปเพราะว่าเอาไว้ใส่น้ำร้อนเวลาไปเที่ยวเดินเที่ยวอย่างเงี้ยหิวน้ำแต่ข้างนอกมันหนาวก็ไม่ใส่น้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วกินอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนรู้ในสนามบิน น้ำแพงมาก น้ำเปล่าขวดละ30 40 50 น้ำเปล่าในสนามบินแพงมาก ฉันขอโหวตเรื่องนี้นะฉันไปทีไรฉันโมโหทุกที นั่นแหละทุกครั้งการเดินทางนะฉันก็จะเอาขวดเปล่า ถ้าแบบไม่ได้พกขวดนี้ไปอ่ะฉันก็จะซื้อขวดจะซื้อน้ำเปล่าจากข้างนอกก่อนเข้าอ่ะ แล้วเทน้ำทิ้งแล้วเหลือแต่ขวดเปล่าอ่ะ ใส่กระเป๋าเป้เข้าไปแล้วไปเติมน้ำเพราะว่าในสนามบินไม่ว่าจะดอนเมืองหรือว่าที่สุวรรณภูมินะทุกคนเขาจะมีจุดเติมน้ำให้นักเดินทางนะครับ เราสามารถเอาขวดเปล่า ขวดพลาสติกก็ได้ที่เราซื้อกินจากข้างนอกอ่ะแต่เขาไม่ให้เอาน้ำเปล่าเข้าไปตอนตรวจกระเป๋าเข้าตมใช่ไหมเราก็เทน้ำออกเหลือแต่ขวดเปล่าเราเอาเข้าไปได้แล้วเว้ยแล้วเอาขวดนั้นไปเติมน้ำแล้วไปกินข้างใน อย่าไปซื้อนะมันแพงมากเลยนะทุกคน ก่อนบินแล้วก็เสียเงินหลายร้อยแล้วนะถ้าเราไปกินอะไรในนั้นอีกอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือเจ็บช้ำน้ำใจเองเพราะอะไร เพราะว่าทุกครั้งเลยเวลาก่อนบินเราต้องไปรอเครื่องอ่ะ เราจะบอกว่าเราแวะกินนู่นซื้อนี่ใน duty free อ่ะ โอ้โห ใน King Power อ่ะ เป็นพันก่อนที่จะไปต่างประเทศอีกหมดแล้ว อยู่ในสนามบินก็หมดเป็นพันแล้วทุกคน โอเค นี่แหละ นี่ก็คือคร่าวๆ มานี่มา โอเค เป็นไงบ้างทุกคน เนี่ยก็คือการเตรียมแพ็คกระเป๋าของเราคร่าวๆ คือเราก็เอามาบอกก่อนแหละว่าเราจะแพ็คยังไง ใส่ยังไงทำอะไร เอาอะไรไปแบบไหนให้มันสะดวกกับวิถีของเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยในการเดินทางนะเราก็อยากให้เพื่อนๆลองแชร์ด้วยก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่าเวลาเพื่อนๆอ่ะทำแบบเราไหมหรือว่ามีทริคที่ดีกว่าในการจัดกระเป๋าจัดสิ่งของต่างๆ ในการไปท่องเที่ยวเดินทางแบบนี้นะ มาแชร์กันได้นะครับ มาเมนต์กันได้นะใต้คลิปนี้ อย่างเราก็ประมาณนี้แหละ เราก็ไม่ใช่คนที่ organize อะไรมากนะ แต่เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะทำประมาณนี้ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ คอยติดตามนะ กับซีรีส์อันนี้เราจะตั้งเป็นซีรีส์ของช่องเลยละกัน เราจะตั้งมันชื่อว่าว่าง GO Japan นะจ๊ะ ว่างก็มาจากชื่อช่องชีวิตฮีว่าง เพราะว่าชีวิตมันว่างแล้วก็ได้ไปเที่ยวไง นั่นแหละว่าง GO Japan ก็อย่าลืมติดตามนะครับ นี่ก็เป็น EP 0 นะ ที่มาบอกว่าจัดกระเป๋ายังไงนะครับ ก็คือบอกพี่คูดหน่อยแล้วว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่ 2 อาทิตย์นะพี่คูด พี่คูดก็กินเยอะๆนะ เวลาไม่อยู่อย่าตรอมใจนะ มันก็คงพูดในใจว่า มึงไปเถอะครับ มึงไปเถอะไปสักทีกูอะวุ่นวายกับมึงเหลือเกิน โอเคทุกคนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับกับซีรีส์ว่าง GO Japan นะ แล้วเราก็จะไปเอาประสบการณ์สนุกสนุกสถานที่ท่องเที่ยวมันๆจากญี่ปุ่นรอบนี้มาให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามด้วยนะ ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้มันแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่ญี่ปุ่นจ้า พรุ่งนี้ฉันได้ไปแล้ว เดี๋ยวรอเลยนะจ๊ะญี่ปุ่น ว่าง GO Japan เย้ว่าง GO Japan พี่ดิวจะไปว่าง GO Japan แล้วเหรอคะไอ้บ้าเอ้ยมึงคุยกับหมารู้เรื่องด้วย